เอาละครับเราจะมาเริ่มต้นกันในกลุ่มของ Phrasal Verb ที่ใช้คำว่า go นะครับ ในเพลงที่ผมร้องให้คุณฟังเนี่ยจะมี go หลายๆ go ทีเดียวนะครับ และผมจะหยิบยกออกมาไม่กี่คำเพื่อที่จะเชื่อมโยงความคิดเพื่อที่จะเชื่อมโยงองค์ประกอบว่าแต่ละ go แต่ละ go เนี่ยมันมีความหมายอย่างนั้นได้ยังไงนะครับ เป็นตัวอย่างที่ผมทำให้คุณดูนะครับ มาเริ่มต้นกันที่คำว่า go back คำว่า go back เนี่ยแปลว่ากลับไป เอ๊ะ go back มันแปลว่ากลับไปได้ยังไงนะครับ ผมลองแนะนำให้คุณลองเชื่อมความคิดเชื่อมความรู้สึกของคุณแบบนี้นะครับ go แปลว่าไปใช่ไหมครับ go เนี่ยแปลว่าไป ส่วน back แปลว่าหลัง back แปลว่าหลัง เพราะฉะนั้น go back เนี่ยก็เหมือนกับภาษาไทยที่เราบอกว่าเราจะไสหัวของเราไป พอเราไสหัวของเราไปเราก็หันหลังไปให้เขาดูนะครับ นี่ก็คือ go back go ไปให้เขาเห็น back ของเรา นะครับ go back แปลว่ากลับไป โอเคนะครับ go ให้เขาเห็น back ของเรา ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัวอย่างประโยคนะครับ He doesn't want to go back to work. เขาไม่อยากจะกลับไปทำงาน เห็นไหมครับ พอเขาเดินริ้วๆกลับไปทำงาน เราก็เห็นหลังของเขาเดินกลับไปทำงาน นั่นแหละก็คือ go back to work โอเคครับ มาที่ประโยคที่ 2 นะครับ I'm sorry, I can't stay any longer. I have to go back home now. นะครับ อีกทีหนึ่ง I'm sorry, I can't stay any longer. I have to go back home now. นะครับ ขออภัยด้วย ไม่สามารถอยู่นานไปได้มากกว่านี้แล้ว เพราะว่าผมต้องกลับไปบ้านตอนนี้แล้วล่ะพอผมกลับไปบ้านคุณก็จะเห็นหลังผมเดินริ้ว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 กลับไปบ้านใช่ไหมครับ go back home กลับไปบ้านอาจจะเป็นกลับบ้านก็ได้ใช่ไหมครับ มาดูประโยคสุดท้ายของคำว่า go back นะครับ ก็คือ I feel sick and really want to go back to bed. ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย แล้วก็อยากจะกลับไปนอนจริงๆ เดินกลับไปนอนก็เห็นหลังของผมเดินกลับไปนอนนะครับ go back to bed ก็คือกลับไปนอน นะครับ และนี่ก็คือ go back นะครับ หันไปให้เขาเห็น back เรา go back ก็แปลว่ากลับไปนะครับ มาถึง go ที่ 2 ที่ผมยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้คุณได้ชมกันนะครับ เมื่อกี้เรามี go back แล้วใช่ไหมครับ go back แปลว่ากลับไป ทีนี้เราเพิ่ม preposition เข้ามาอีกหนึ่งตัวก็คือคำว่า on ก็จะกลายเป็น go back on go back on Go back on แปลว่ากลับคำแล้วแปลว่ากลับคำได้ไง go back on นะครับอ่ะลองเชื่อมโยงความรู้สึกแบบนี้นะครับ หลับตาก็ได้นะครับ เชื่อมโยงความรู้สึกแต่อย่าเพิ่งหลับดูผมก่อน <laughs> นะครับ go back on นะครับ กลับคำเมื่อเวลาเราพูดอะไรออกไปคำพูดของเราก็จะกระจายไปในอากาศ มันจะขึ้นไปอยู่บนอากาศใช่ไหมครับ เพราะว่าคำว่า on แปลว่าบนนะครับคำว่า on แปลว่าบนพูดอะไรไปมันก็จะขึ้นไปในอากาศนะครับ พอเราพูดอะไรไปมันขึ้นไปบนอากาศเสร็จแล้ว เราก็ go back มันซะ on อากาศหรือว่าบนอากาศอย่างเงี้ยนะครับ พูดออกไปบนอากาศเราก็ go back มัน on อากาศซะอย่างเงี้ยนี่ก็คือ go back on แปลว่ากลับคำนะครับ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ I don't want to go back on my word when it is spoken. ผมไม่อยากจะกลับคำพูดของผมเมื่อมันถูกพูดออกไปนะครับ go back on กลับคำประโยคที่2นะครับ Don't go back on your decision. Don't go back on your decision. อย่ากลับคำการตัดสินใจของคุณ แปลไทยเป็นไทยอีกทีก็คืออย่าเปลี่ยนการตัดสินใจของคุณนั่นเอง ประโยคสุดท้ายของ go back on ครับ He went back on his promise not to smoke. He went back on his promise not to smoke. เขากลับคำสัญญาของเขาที่จะไม่สูบบุหรี่นะครับ went back on ก็คือ go back on ในรูปของ verb ช่องที่ 2 ใช่ไหมครับ go went gone นะครับ และนี่ก็คือ go back on กลับคำนะครับ go back on เอาละมาถึง go สุดท้ายที่ผมยกตัวอย่างให้คุณดูก่อนที่จะไปฟังเพลงกันนะครับ นั่นคือคำว่า go off go off นะครับ go off เนี่ยนะครับ แปลว่าออกไปจาก เป็นไปได้ไง go off แปลว่าออกไปจาก เราลองมาเชื่อมโยงความรู้สึกกันนะครับ go แปลว่าไปใช่ไหมครับ off เนี่ยแปลว่าหยุดหรือว่าจบแล้วนะครับบางครั้งเราเรียกวันที่เราหยุดคำแล้วก็ go off go off แปลว่าออกไป เพราะฉะนั้นแล้วผมจะบอกคุณว่าตอนนี้ผมจะออกไป แล้วก็ให้นักร้องที่หล่อที่สุดในห้องนี้ <laughs> เข้ามาร้องเพลงให้คุณฟังแทนนะครับ ผมก็จะพูดว่า now I will go off and let the singer come in.
ความจริงเมื่อ go along เธอควรจะมองไปด้วยกัน ถึงฉันยังใจสั่นๆจะไม่ go back กลับไป เขา go after ทุกวัน มุ่งมั่นให้ได้ใจเธอมา และฉันไม่อยากค้างคา จึงมาให้เธอทำใจ ว่าฉันไม่อยาก go against เธอ ก็แค่ไม่อยากจะขัดขวางเธอ แค่อยากให้เธอ go forward ทำต่อไป บอกจริงๆว่าฉันก็อยาก go off สักทีอยากถอยและออกไปจากเวทีทุกอย่างลวงตา จะ go back on กลับคำอย่าจำอีกเลย ตัวฉันจะยอมตัดใจ go away ไปให้ไกล go ahead เดินหน้าไปและ go around ไปทั่วทุกคน บอกจริงๆว่าฉันก็อยาก go off สักทีอยากถอยและออกไปจากเวทีทุกอย่างลวงตา จะ go back on กลับคำอย่าจำอีกเลย